หน่วยรักเมืองไทย เรื่องประเทศไทยสี่ภาคและดอกไม้ประจำชาติไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองนักเรียนชั้นอนุบาล2/2ทุกคนเลยนะคะ มาพบกับคุณครูผักบุ้งอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 12 แล้วนะคะ และเด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยรักเมืองไทย สำหรับเรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้คือเรื่องประเทศไทยสี่ภาคและดอกไม้ประจำชาติไทย เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าสี่ภาคของไทยมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นที่เราจะไปทราบนะคะ วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองสนุกๆมาให้เด็กๆท่องด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปท่องด้วยกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นคุณครูผักบุ้งจะท่องคำคล้องจองให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ คำคล้องจองรักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ค่ะเด็กๆ คราวนี้คุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังทีละวรรค เด็กๆค่อยๆท่องตามครูนะคะ คำคล้องจองรักเมืองไทย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ภาคต่างๆของประเทศไทยกันนะคะ เด็กๆดูสิคะว่านี่คืออะไร นี่คือแผนที่ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยแบ่งออกเป็น4ภาค ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้
เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องดอกไม้ประจำชาติไทยกันต่อเลยนะคะเด็กๆ ดอกไม้ประจำชาติไทยของเราก็คือ ดอกราชพฤกษ์ ที่มีสีเหลืองสวยสง่างาม เมื่อเบ่งบานแล้วให้ความรู้สึกอบอุ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติศักดิ์ศรี ซึ่งชาวไทยหลายคนรู้จักกันดีในนามของดอกคูณ โดยมีความเชื่อว่า สีเหลืองอร่ามของดอกราชพฤกษ์คือสีแห่งพระพุทธศาสนา และความรุ่งโรจน์ รวมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคี ปองดองของคนไทยในชาติอีกด้วย โดยดอกราชพฤกษ์จะเบ่งบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคม มีจุดเด่นเวลาเบ่งบานคือการผลัดใบออกจนหมดต้น เหลือไว้เพียงแค่สีเหลืองอร่ามของดอกราชพฤกษ์เท่านั้นนะคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาติไทยกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามชมคลิปดีๆของคุณครูผักบุ้งอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ